การ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ผมอยากให้คุณดู ดูแล้วนึกถึงผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่อาจเคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา แต่ผู้หญิงคนนี้ เขามีนิสัยโก๊ะโก๊ะ
นี่อย่าบอกนะว่าการ์ตูนที่ใช้ฉันเป็นต้นแบบอะ
อืม
ทำไมอ้วนงี้อะตัวจริงฉันสวยกว่าตั้งเยอะ
แบบนี้ก็น่ารักดี
นี่จะเอาไปขายงานลูกค้าอยู่แล้วอะ ไม่เห็นเคยเล่าให้ฉันฟังเลยว่าเรื่องราวเป็นไง
อยากฟังเหรอ
ก็ถ้าสมมติว่าฉันเป็นลูกค้าเนี่ย คุณจะ present ฉันยังไงล่ะ
การ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ผมอยากให้คุณดู ดูแล้วนึกถึงผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่อาจเคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา แต่ผู้หญิงคนนี้ เขามีนิสัยโก๊ะโก๊ะ บางทีก็ป่วนป่วนซุ่มซ่าม ชอบทำตัวรั่วรั่ว
ที่นี่คุณด่าฉันนี่
คุณเป็นลูกค้า เราอาจไม่สนใจผู้หญิงแบบนั้น แต่พอมารู้ตัวอีกที เราก็ตกหลุมรักเธอ จะไม่อยากละสายตาไปจากเธอ เรื่องราวของ จิน สาวน้อยขาลุยเริ่มขึ้นเมื่อ เธอถูกคำสาปจากคนรักเก่า ทำให้เธอกลายเป็นคนที่ไม่เชื่อมั่นในความรักนี้ แต่วันหนึ่ง มีหนุ่มน้อยคนหนึ่ง ย้ายเข้ามาอยู่ข้างบ้านของเธอ จิน ที่ฝังใจเจ็บจากคนรักเก่า พยายามทุกวิถีทางที่จะไล่หนุ่มน้อยคนนี้ออกไป แต่หนุ่มน้อยคนนี้ กลับไม่ลดละความพยายามที่จะเป็นเพื่อนกับจิน
ไอ้ชั่ว
เฮ้ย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 คุณคุณจูนคุณตบผมทำไมเนี่ย
ไอ้ชั่ว ไอ้เลวไอ้ลามก ไอ้โรคจิตแกจับก้นฉัน
อะไรของคุณเนี่ย
เฮ้ย
แต่สุดท้าย จินก็เริ่มตกหลุมรักหนุ่มน้อย ที่เธอไม่สามารถไล่ออกจากชีวิตได้ จินได้เรียนรู้ว่า ความรัก ไม่ใช่สิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัว ขอเพียงแค่เรียนรู้ใจและรู้จักความรัก แต่เธอก็ได้เจอโลกใหม่ที่สวยงาม ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลังรักใคร ยิ่งเกิดอาการห่วงใย ยิ่งมั่นใจได้เลยเมื่อเห็นเธอแล้วหวั่นไหว มันทำให้ฉันแน่ใจว่าฉันรักเธอ ความ